ศึกมวยไทยนานาชาติ ลุมพินีเวิลด์แชมเปี้ยนชิพซุปเปอร์แชมป์เตรียมพบกับศึกมวยไทยสุดแกร่งแบบจัดเต็มนำโดยมวยศอกคมแดนดอกบัว วิทยายุทธวินอุบล จากอุบลราชธานี พบกับมวยสแกนดิเนเวียกำปั้นหนักเดวิน ราเดียนู จากสวีเดน แข้งขวาขาโหด สามล้านสอนิยมทรัพย์จากประจวบคีรีขันธ์พบกับมวยศอกกระหายเลือด แสงเทียนจิ๋วทีเด็ด เก้าเก้า จากนครราชสีมา มวยขาลุยฟ้าพิชิตลูกบุญมีจากบุรีรัมย์พบกับจิงโจ้กำปั้นหนักโจชัวโทรบิกจากออสเตรเลีย มวยเข่าขวาแดนใต้ผลศึกเกียรติเจริญชัยจากสตูล พบกับเปอร์เซียขวาหนักแรงมาฮานโฟตูฮีจากอิหร่านพร้อมคู่มวยคุณภาพที่แฟนมวยลุ้นระทึกทุกวินาทีศึกมวยไทยนานาชาติลุมพินีเวิลด์แชมเปี้ยนชิพซุปเปอร์แชมป์ทางช่องแปดวันนี้ห้าโมงครึ่งเป็นต้นไปเงินชโยประกันเงินด่วนครบจบที่เงินชโย